เหรอ ไปไส พากันมาเฮ็ดหยังอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ฮะ เฮ็ดหยัง
ขี้อยู่
ว้าย ขี้จังได๋ โอ้ เฮ็ดหยังกันเนี่ย
สวัสดีครับ เจอกับบิ๊กโจซับเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยเนาะ ไม่เลยเจ๊เดี๋ยว
มาหา จะไปไสมา พากันเฮ็ดหยังอะ มาเอาหยังเนี่ย
เฮ็ดแล้วแม่ เอ้ยแม่ มาเบิ่งนี่
ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง มาพ้อเห็ด
เนี่ย เห็ดแกง
เห็ดแกง เห็ดแกง เห็ดอะไรนี่
อันนี้เห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรนะแม่ เห็ดข่า เห็ดข่าบ่นี่
เห็ดข่าโอ้
นี่
เห็ดข่า
นี่ โอ้ย ดูดิ เต็มเลยเนี่ย เนี่ย
พุ้นน่ะ นี่ก็เห็ด
เนี่ย เบิ่งเนี่ย
ป๊าด พี่น้อง เห็ดอีกแล้วพุ้นน่ะ
โอ้ย นี่เด้อ เดี๋ยวที่ว่าเอา
โอ้ สิได้เป็นหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่นสิบอกเขาซื้อมาปลูกเบิ่งเนี่ย ดูขามันเด้อ แล้วนะ บ่ได้ซื้อปลูกเด้อนี่เด้อ เบิ่งเอิงนั่น แน่นตึบอยู่เด้อนั่น นั่น เห็นบ่
อีหลีอะ เออ ธรรมชาติ
นี่ล่ะ มา นี่ล่ะ เห็นบ่ เอ้ย เห็นบ่ คักบ่
หานำแน่ หานำแน่เห็ดอันน่ะ
มา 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 หาซอยกัน อีหลีพี่น้อง บ่ได้จกตา เห็ดอีหลี เห็ดธรรมชาติ เห็ดจากต้นยางนา
เห็ดจากต้นยางนา มันเกิดจากข้างบนบ่
จากไม่รู้ ใบยางนาตกลงมานี่ มันก็เลยกลายเป็นเชื้อเห็ด
อ๋อ เชื้อรา
จ้า เชื้อราเห็ด
ป๊าด เป็นไงแม่ได้ใจเห็นบ่
พุ้นน่ะ
ครีเอเตอร์เด้อ บอกให้มาเฮ็ดคอนเทนต์ นี่ล่ะคอนเทนต์คักหลาย
คอนเทนต์คักแน่ มาพ้อเห็ดพี่น้อง มาหาถ่ายคอนเทนต์
ข่อยก็
เห็ดข่า
ข่อยก็ไปรอเจ้าอยู่พู้น
ของแท้นะพี่น้อง มันจะมียางนั่น
เอิ้นหา
อันนั้นเห็ดอีหยังนั่น
เห็ดเผาะบ่
เห็ดเผาะค่ะ
อันนี้คือเห็ดเผาะนะจ๊ะ
เห็ดเผาะใหญ่เลยนี่
เห็ดเผาะใหญ่
เห็ดเผาะฝ้าย
เผาะหนัง
เห็ดเผาะหนัง
เผาะฝ้าย เผาะหนัง เผาะฝ้ายแล้วคือหนัง
เห็ดดีๆ พี่น้อง
เห็ดนั่น เห็ดน้ำหมากเด้อ
อันนี้เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดงนะพี่น้อง
พุ้นน่ะ เห็ดกอแดง
เว้าก็เว้าเถาะ
นี่แหละเขาเอิ้นเห็ดถ้ำ
เว้าก็เว้าเถาะ ข่อยไปรอเจ้า 2 ชั่วโมงอยู่พุ้น
โอ้ย
หาบ่พ้อ มานั่งเฮ็ดหยังกันอยู่พี้
อ้าว มานั่งเอาเห็ดเนาะ
โอ้ มาเงิดคักเงิดแน่
หัวจุ่มกันอยู่นี่ล่ะ
หัวจุ่มกันหาเอาเห็ดเนาะ
โอ้ ตายตาย
ไป แกงเห็ดกินเนาะ
แกงเห็ดบัดนี้ ไปพี่น้อง
บ่เฮ็ดบ่คอนเทนต์น่ะ
บ่เฮ็ดละ ได้เห็ดแล้ว เอา กินเห็ด แกงเห็ดพี่น้อง
โอ้ย
แกงเห็ด
เงิดหลายเถอะเนาะแต่เนี่ย โอ้ รอเฮ็ดคอนเทนต์มาบ่เฮ็ด เฮ็ดเลย